กรมปศุสัตว์ เปิดรับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการ สี่สิบสี่ อัตรา รับสมัครทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า ประกาศกรมปศุสัตว์ เรื่องรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ สังกัดกรมปศุสัตว์ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร หนึ่ง นักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการ จำนวน สาม อัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งคือ ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในทุกสาขาวิชา และต้องเป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ในวงเล็บภาคก ระดับปริญญาตรีขึ้นไปของสำนักงานกพ สอง นักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการ จำนวน หนึ่ง อัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งคือ ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาบริหารธุรกิจ หรือสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ และต้องเป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ในวงเล็บภาคก ระดับปริญญาตรีขึ้นไป ของสำนักงานกพ สาม เจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงาน จำนวน สอง อัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งคือ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในทุกสาขาวิชา และต้องเป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ในวงเล็บภาคก ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงขึ้นไป ของสำนักงานกพแล้ว สี่ นายช่างเครื่องกลปฏิบัติงาน จำนวน แปด อัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งคือ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขาวิชาเทคนิคโลหะ สาขาวิชาเขียนแบบเครื่องกล หรือสาขาวิชาช่างกลการเกษตร และต้องเป็นผู้สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ในวงเล็บภาคก ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงขึ้นไป ของสำนักงานกพแล้ว ห้า นายสัตวแพทย์ปฏิบัติการ จำนวน สามสิบ อัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบ บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งคือ ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาสัตวแพทยศาสตร์ และได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์ จากสัตวแพทยสภา การรับสมัคร ให้ผู้ประสงค์จะสมัครคัดเลือก สมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ ที่เว็บไซต์ ดี แอล ดี ดอท ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม เลือกหัวข้อสมัครสอบ หรือ เพอร์ซัน ดอท ดี แอล ดี ดอท จีโอ ดอท ที เอช หัวข้อข่าวรับสมัครงาน